เริ่ม โอเค อ่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาเจอกับคณิตศาสตร์สดเช้าๆ อีกแล้วนะ เออ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ เรื่องของ อ้าว การ ลบ จำนวน สองจำนวนครับ การลบนี่เราเรียนกันมา ยาวๆ นานๆ อยู่แล้วเนาะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มการลบของ ป.สี่ เดี๋ยวเราไปทบทวนเป็นการลบของ ป.สาม ก่อนนะครับ ให้ทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้แล้ว บอกจำนวน ห้า หลักหรือว่าหลักหมื่น เลขอะไรก็ได้ที่มี ห้า หลักมาให้คุณครูหน่อยพิมพ์กันเข้ามา เลขอะไรก็ได้ที่มี ห้า หลัก มาเลขอะไรก็ได้ที่มี ห้า หลัก พิมพ์กันเข้ามาสิ มั่วๆมาเลย ห้า หลัก จะดูซิว่ายังจำเรื่องหลักได้อยู่หรือเปล่านะครับ จำนวนอะไรก็ได้ที่มี ห้า หลัก อ่า อ่า เริ่มมาแล้ว โอ้ มาแล้ว ทยอยเลขกันเข้ามาแล้ว ห้า หลักนะครับ เอา ห้า หลักนะ ถึงหลักหมื่นนะ โอเค โอ้ มาแล้ว เริ่มพิมพ์กันเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะ <coughs> ทยอยพิมพ์กันเข้ามา โอ้ ถูกต้องทุกคนเลยนะ ทุกคนยังไม่ลืมนะว่า ห้า หลักเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ทีนี้คุณครูขออนุญาตหยิบมา สองตัวเลข เอาบางคนเลยไปหกหลักเลยลูก เอาห้าหลักก่อนลูก หลักหมื่นนะ ห้าเลขนะครับ ครูขออนุญาตหยิบมาสองจำนวนนะ จากที่พวกเราเขียนกันมานะครับ อ่ะ ตอนนี้คุณครูสุ่มหยิบขึ้นมาแล้วนะครับ สองจำนวน คือ อันนี้เป็นทบทวนก่อนนะ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสอง ลบ สามหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบห้า อ่ะ ลบได้ไหม มาลองดูกัน เจ็ด แปด สาม สี่ สอง สาม สี่ สี่ อ่ะ สาม สี่ หก ไม่ใช่ สาม สี่ สี่ สาม สี่ หก สี่ ห้า มา เดี๋ยวมา เดี๋ยวคุณครูจะลบนะครับ ใครที่อยากจะทำไปด้วยนะ หรือว่าอยากจะทำไปก่อนก็เตรียมกระดาษทดไว้เลยนะ เออ อย่าแอบกดเครื่องคิดเลขนะ โอเค มา ดูกัน ยังจำหลักการลบได้อยู่หรือเปล่า เวลาลบ ลบจากหลักที่น้อยก่อนนะครับ ก็คือเริ่มจากหลักหน่วยนั่นเองนะ หลักหน่วยนะครับ สอง ลบห้า ไม่ได้ถูกไหม สอง น้อยกว่าห้า ลบห้า ไม่ได้นะครับ ต้องไปยืมตัวต่อไปมาก็คือยืมสี่ในหลักสิบนั่นเอง ที่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าการกระจายนะครับ แต่ว่าภาษาที่เราใช้กันคือการยืมเนาะ อ่ะ สี่ โดนยืมไป สี่สิบ เนาะ โดนยืมไปหนึ่งสิบก็เหลือสามนะครับ สามสิบ แล้วก็ สอง อยู่ในหลักหน่วย โดนยืมมาสิบก็จะกลายเป็น สิบสอง นั่นเอง ตามทันอยู่เนาะ ใครสงสัยถามนะครับ อันนี้ทบทวนของปสามก่อนนะ ทีนี้ยืมมาเป็น สิบสอง แล้ว ลบห้า ได้แล้ว ก็นับนิ้วไป ห้า สิบสอง ลบห้า ก็จะเหลือ เจ็ด ปึ๊บ เออ ต่อมาหลักสิบ สาม ลบสี่ ไม่ได้อีกแล้ว ยืมตัวต่อไปมา จากตัวต่อไปก็จะเหลือแค่สอง สาม ยืมมาก็กลายเป็น สิบสาม เวลายืมยืมทีละสิบนะครับ สิบสาม ลบสี่ ได้แล้ว เหลือ เก้า เออ ต่อไป สอง ลบหก ไม่ได้อีกแล้ว ยืม แปด มา แปด จะเหลือ เจ็ด สอง กลายเป็น สิบสอง ยืมมาไปทีละสิบเนาะ สิบสอง ลบหก ได้แล้ว เหลือ หก เออ แล้วก็ เจ็ด ลบสี่ นี่ไม่ต้องยืมแล้ว เพราะ เจ็ด ลบสี่ ได้อยู่แล้ว เหลือ สาม แล้วก็ตัวสุดท้าย เจ็ด ลบสาม เหลือ สี่ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ สี่หมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเอง เออ ยังลบเลขกันได้อยู่ไหม เออ อันนี้ทบทวนนะครับ เรื่องของตอนปสามนะ ก็คือจำนวนห้าหลักลบกันนะครับ นะ อ่ะ ทีนี้พอเข้ามาในเนื้อหาของ <coughs> ชั้นปสี่เนี่ย เราก็จะลบจำนวนที่มีหลักมากขึ้นนะครับ ก็คือมากกว่าหกหลักนะ เออ ตั้งแต่หกหลักขึ้นไปดีกว่า ตั้งแต่หลักแสน หลักล้าน สิบล้านนะครับ อ่ะ ทีนี้มาเป็นตาของพวกเราแล้ว ครูอยากรู้ว่าพวกเราลบเลขได้ไหม อย่าแอบใช้เครื่องคิดเลขนะ ลองทดทำเองนะครับ เตรียมกระดาษหรือว่าใช้สมุดคณิตก็ได้ คุณครูอนุญาตให้ใช้ได้เลยนะ เขียนวันที่แล้วก็ลองทดเลขดูนะครับ เหมือนเราเรียนเลยนะ อ่ะ เอาสักประมาณตรงนี้แล้วกัน เราจะเข้าเนื้อหา ป.สี่ แล้วนะ อ่ะ ทีนี้ให้ทุกคนเขียนจำนวน ที่มีหกหลัก หรือว่าจำนวนหลักแสนนั่นเอง อ่ะ หลักแสน ทีนี้จะเข้าเนื้อหา ป.สี่ แล้ว หลักแสน มา สองจำนวน เดี๋ยวคุณครูจะหยิบมาสองจำนวนนะ ให้เราเขียนมาคนละหนึ่งเลขนะครับ เลขที่มีหกหลัก หกหลัก อย่าแอบใช้เครื่องคิดเลขสิเออ คิดเองอะลูก ตอนสอบจะแอบใช้ได้ยังไงนะครับ หกหลักนะ มา อ่า เริ่มทยอยเขียนกันเข้ามาแล้ว ขอจำนวนหกหลักนะครับ ภาพเสียงชัดเจนดีเนาะ ถ้ามีปัญหาอะไรแจ้งกันเข้ามานะครับ ครูสุ่มหยิบมาสองเลขเหมือนเดิม มาเริ่มทยอยตอบหกหลักเนาะ หลักแสนนะครับ อ่ะ ข้อสำคัญของเวลาลบเลขในชั้นนี้นะครับ ต้องเอาเลขที่มากกว่าขึ้นก่อนนะ เราเปรียบเทียบเลขได้แล้วนะครับ จำนวนมากกว่าต้องขึ้นก่อนนะในการลบนะครับ เออ เอาจำนวนน้อยกว่าลบไม่ได้เนาะ ในชั้นนี้นะ ถ้าโตขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมันจะลบได้เอง เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองดูกัน อ่ะ มา ข้อนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ด ลบด้วย สี่แสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เออ อ่ะ ต่อไป ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันเหมือนเดิมนะครับ แต่คุณครูอยากรู้ว่าพวกเราลบได้ไหมก่อน ไหนทุกคนลองลบเองสิ เขียนเลย ลอกโจทย์ลงไป ทำใส่กระดาษหรือใส่สมุดก็ได้นะ ตั้งลบนะครับ อย่าลืมเขียนหลักให้ตรงกันนะ หลักหน่วยก็ต้องตรงหลักหน่วย เออ แต่ละหลักต้องตรงกันหมดนะครับ อ่ะ ลองลบเอง อย่าแอบใช้เครื่องคิดเลขนะ เออ ลองลบเองดูทำได้ไหม เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันเป็นการเฉลยนะครับ อ่า ให้เวลาลองลบเองก่อนนะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ด ลบ สี่แสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด <coughs> อ่ะ ลองดู ลองดู ใครแอบกดเครื่องคิดเลขขอให้ตุ๊ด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 นี่ เออ แอบแช่งไว้แล้ว <laughs> เครื่องคิดเลขใช้ตอนตรวจคำตอบก็พอนะครับ เออ ไม่ได้ห้ามใช้นะ แต่ว่าใช้ตอนตรวจคำตอบดีกว่า ตอนนี้เราลองลบเองก่อน อ๋อ เริ่มทยอยตอบกันเข้ามาแล้ว โอเค เดี๋ยวรอดูคำตอบของหลายๆคนก่อนนะ จะได้ดูว่าพื้นฐานการลบเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆเรื่องนี้คนส่วนใหญ่ก็อาจจะทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าเรียนมาทุกปีเนาะ หลักการก็จะคล้ายๆเดิมเนาะ แค่เพิ่มหลักของตัวเลขให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ เสียงภาพชัดเจนเนาะ ไม่มีปัญหานะครับ อ๋อ มี อ่า คำตอบทยอยมาแล้ว มีหลายคำตอบเลย บางคนจะสับสนเวลามีศูนย์เยอะๆ เวลายืมนะครับ ทำลองทำช้าๆนะ ไม่ต้องรีบนะครับ ลองดู ลองดู อ่ะ <coughs> ส่วนใหญ่ตอบกันเข้ามาแล้วมีประมาณ สองสาม คำตอบ เนาะ มาลองทำกันดูนะครับ เวลาลบอย่าลืม <coughs> ลบจากหลักน้อยก่อนนะ ลบจากทางขวาก่อนนะครับ เจ็บ เจ็บอะไรล่ะ เจ็ด ลบเจ็ด ได้ศูนย์เนาะ เออ เจ็ด ลบเจ็ด ได้ศูนย์นะครับ ต่อไปหลักสิบ ศูนย์ ลบเก้าไม่ได้ถูกไหม ก็ต้องไปยืมตัวต่อไปมา แต่ตัวต่อไปเขาก็ไม่มี เขาก็เป็นศูนย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาต้องไปยืมตัวต่อไปอีกนะ ก็จะเป็นเก้าก็จะถูกยืมเหลือแปดนะครับ ศูนย์ตัวนี้ที่ยืมมาก็จะเป็นสิบนะ ทีนี้คนที่ยืมคนแรกเพื่อนมีให้ยืมแล้ว ก็ยืมได้ ศูนย์ยืมสิบ สิบก็จะเหลือเก้าอีกครั้งหนึ่ง ทันไหม ใครไม่ทัน ใครสงสัยถามนะ ศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นสิบแทน เออ ตรงนี้เวลายืมศูนย์นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจนะ ค่อยๆทำแบบคุณครูนะครับ ค่อยๆยืมทีละตัว บางคนเร็วมากก็คือจะตัดตรงนี้เป็นเก้าได้เลย แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเนาะ กันพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิบแล้ว ลบเก้าได้แล้ว เหลือหนึ่ง ตัวต่อไปตรงนี้เหลือเก้าลบหกได้เหลือสามนะครับ แปดลบห้าก็จะเหลือสาม ต่อไปหลักหมื่นหนึ่งลบสามไม่ได้ยืมหลักแสนมาหกจะเหลือห้า หนึ่งยืมมาแล้วกลายเป็นสิบเอ็ด อ่ายืมทีละสิบนะครับ สิบเอ็ด ลบสามได้แล้วนับนิ้วไปเป็นแปด นะ แล้วก็สุดท้ายห้าลบสี่ก็จะเหลือหนึ่ง ว้าวตอบถูกกันมาเยอะเลยบางคนยืมผิดนิดนึง ระวังให้ดีนะครับอ่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย เออเก่งมากเลย ใครที่ทำผิดไม่เป็นไรนะครับลองกลับมาดู คลิปอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้ามัน ยืมตรงศูนย์เยอะๆเนี่ยระวังนะครับมีปัญหากันเยอะนะ เออค่อยๆยืมนะครับ เออ อ่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าดีเลย์เยอะ นะอย่าลืมลองกดหน้าจอนะครับ แล้วก็แตะคำว่าไลฟ์นะแล้วมันจะดึงขึ้นมาที่ปัจจุบันนะครับ โอเคนะอ่ะ ต่อไป เราจะต่อด้วย หลักล้านละกันแต่อันนี้คุณครู อ่ะไม่เป็นไรคุณครูมีโจทย์แต่ว่าคุณครูไม่เอาดีกว่าคุณครูอยากให้เรา ส่งเลขกันเข้ามาตั้งโจทย์กันเองเออจะได้สัมพันธ์กันต่อไปขอ ขอเป็น หลักล้านนะครับ หลักล้านเปลี่ยนสีหน่อย หลัก ล้าน บอกจำนวนหลักล้านมา สุ่มจำนวนหลักล้านกันเข้ามาให้คุณครูเลือกนะครับ เออ ข้อเมื่อกี้ใครผิดไม่เป็นไรนะลองดูการยืมที่มีศูนย์ติดกันดีนะคุณครูอธิบายช้าๆนะครับเอางี้หลักล้านคุณครูขอขึ้นตัวหน้าก่อนเลยเพื่อความเมามัน เดี๋ยวเราจะยืมศูนย์กันแบบเต็มที่นะเพราะว่าตรงนี้ส่วนใหญ่จะผิดนะครับเป็นแปดล้านละกัน เออ อ่ะ <coughs> มาลบด้วยอะไรดีพวกเรา พิมพ์เลขหลักล้านกันมาเลขเจ็ดหลักนะครับ ขอยืดกระดานก่อน ปึ๊บ อ่า โอเค เอ่อสีเขียวแล้วกัน โอ้ ดินสอค้างอีกแล้วครู เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ <coughs> คุณครูหยิบเลขจากทางบ้านมาแล้วนะ คือเลขสีเขียวนี้ครับ อ่ะ ครูขอข้อนี้ แปดล้าน ลบด้วย สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสอง อ่ะ เหมือนเดิม ตาพวกเราก่อน ทีนี้ยืมศูนย์เยอะเลยนะครับ ค่อยๆทำนะ แปดล้าน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านครบ ลบด้วย สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสอง อ่ะ ลองคิดดูซิว่าจะตอบเท่าไหร่นะครับ มา ให้เวลาพวกเราคิดก่อน ยืมศูนย์ยังไงใจเย็นๆนะ ค่อยๆยืมได้นะครับ ให้เวลาคิดนะ ให้เวลาคิดสามนาที อ่า ลองดู ลองดู ศูนย์เยอะเลยแบบนี้ยืมได้ไหม ใครทำเสร็จแล้ว รอดูเฉลยหรือว่าแอบกดเครื่องคิดเลขของตัวเองก็ได้เพื่อดูว่าตอบถูกไหมนะครับ เออ แต่อยากให้ทำเองนะ อยากให้ลองลบเองดูนะครับ เออ อ่า ค่อยๆทยอยตอบกันเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆคิดแป๊บหนึ่งนะ ใครที่คิดช้าไม่เป็นไรครับ คุณครูให้เวลานะ เออ ไม่ต้องกังวลนะครับ โอ้ ตอบกันมาเยอะแล้ว อ่ะ คุณครูเห็นนะ เออ ใครที่ตอบเข้ามาคุณครูอ่านอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เรียกชื่อนะ เออ ตอบกันเข้ามา โอ้ เก่งมากเลยนี่แอบกดเครื่องคิดเลขหรือเปล่า ยอมรับมาสิ <laughs> ลบเองหรือเปล่า <coughs> อ่ะ ให้เวลาคนอื่นคิดอีกสักสองนาทีแล้วกัน เผื่อบางคนคิดช้านะครับ ไม่มีปัญหานะ ค่อยๆทำได้นะ หรือใครไม่ทัน เดี๋ยวรอดูคลิป ย้อนหลังอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องกลัวนะครับ เออ เดี๋ยวคุณครูขึ้น YouTube อีกทีหนึ่งนะ อ่า ทำเอง ทำเองดีมาก ไม่กดเครื่องคิดเลขนะครับ โอเค ใครรู้สึกว่าไม่ได้ เดี๋ยวลองมาดูที่คุณครูทำเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับ มา พร้อมแล้ว ส่วนใหญ่ตอบกันเข้ามาแล้วนะ เหมือนเดิมเวลาลบเริ่มจากหลัก น้อยสุดก่อนก็คือหลักหน่วยนะครับ มา ทีนี้เราจะมาดูการยืมศูนย์แบบช้าๆนะบางคน แบบเร็วๆไม่ได้ก็เอาแบบช้าๆก่อนได้นะครับ ศูนย์ลบสองไม่ได้เนาะ เราก็ต้องยืมตัวต่อไปตัวต่อไปก็ไม่มีก็ยืมต่อไปหลักร้อยไม่มียืมหลักพัน หลักพันไม่มียืมหลักแสน หลักแสนก็ยังไม่มี ก็ต้องยืมหลักล้านนะครับทีนี้หลักล้านโดนยืมแล้วแปดก็จะเหลือเจ็ด โอเคนะ หลักแสนนี้ยืมหลักล้านมาก็จะเป็นสิบตรงนี้นะครับเอาแบบช้าๆก่อนนะ หลัก แสนมีให้ยืมแล้วหลักหมื่นก็ยืมได้หลักแสนจากสิบก็จะเหลือเก้า หลักหมื่นก็จะเป็นสิบแล้ว ทันนะค่อยๆยืมทีละทอดนะครับ หลักพัน ก็จะยืมหลักหมื่นต่อหลักหมื่นจะเหลือเก้านี่เขาต้องหาไปให้หลักหน่วยให้ได้นะ ยืมมาแล้วจะเป็นสิบ หลักร้อยยืมต่อหลักพันหลักพันจะเหลือเก้า หลักร้อยจะเป็นสิบ นะครับอันนี้แบบช้าๆนะ หลักสิบยืมหลักร้อย เออก็เป็นสิบหลักร้อยจะเหลือเก้าเสร็จแล้วหลักหน่วย มีให้ยืมสักทีนี่เราไปยืมมาจนถึงหลักล้านเลยนะ หลัก หน่วยศูนย์ยืมสิบ สิบก็จะเหลือเก้าหลักหน่วยก็จะเป็นสิบ แบบนี้นะครับอันนี้แบบช้าๆนะบางคนเนี่ยพอเห็นแบบนี้ปุ๊บ ก็จะตัดตัวแรกแล้วก็เติมเก้าหมดเลยแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าใครทำเร็วนะเออแต่ว่าค่อยๆยืมทีละตัวก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้หลักหน่วยมีสิบแล้วลบสองได้แล้วเหลือแปด นะ ตัวต่อไปหลักสิบ เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ พอยืมเสร็จก็จะง่ายแล้วเก้าลบศูนย์เหลือเก้า เก้าลบเจ็ดเหลือสอง เก้าลบสามเหลือหก และตัวสุดท้ายเจ็ดลบสองเหลือห้านี่เรายืมรวดเดียวเลย นะครับเสร็จแล้วมันก็จะตอบได้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ห้าล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันสิบแปด นั่นเองเออส่วนใหญ่ตอบมาถูกนะครับ เก่งมากเลยโอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะสำหรับหลักที่มากกว่านี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้คุณครูจะให้ การบ้านและ อ่ะเตรียมตัวรับการบ้านกันไม่ต้องร้องไห้นะ เออ การบ้าน <coughs> เปิดกระดานเพิ่มก่อนนะ อ่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะจะจบแล้วเออจะถึงกันบ้านแล้วนะครับ ค่อยไปดูย้อนหลังได้นะ อ่ะ การบ้าน ให้นักเรียน แสดง วิธี ทำ แสดงวิธีก็คือทำเหมือนแบบนี้แหละนะครับ เหมือนตัวอย่างที่เราดูกันนะ แต่ว่าอย่าลืมตอบด้วย อ่ะ ตอบให้ดูสักข้อหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบตรงนี้ลงมาหน่อย เหยียบกันบ้าน ไปก่อน เออ อ่ะ เวลาแสดงวิธีทำนะครับ ก็ เขียนลอกโจทย์เนาะ แล้วก็เขียนวิธีทำ ขีดสองเส้น โห จะขีดเบี้ยวมาก พวกเราไม่ต้องเบี้ยวนะ แล้วก็ตอบ เวลาคิดเสร็จก็ตอบนะครับ เวลาตอบ เวลาเห็นมีตอบตอบเมื่อไหร่ ตอบเลขไทยเสมอนะ เออ ตอบเลขไทยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบห้า ล้าน หก สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด แบบนี้เนาะ แบบนี้ก็คือหนึ่งข้อนะครับ ลอกโจทย์ เขียนวิธีทำ แล้วก็ทำแสดงวิธีทำให้ครูดูนะ เสร็จแล้วก็ตอบนะครับ เวลาตอบตอบเป็นเลขไทยเนาะ แบบนี้คือเสร็จหนึ่งข้อนะครับ เอากี่ข้อดี รอดูเสียงโหวตก่อน การบ้านกี่ข้อดี เออ ทำในสมุดได้เลยนะครับ ทำในสมุดนะ ใครที่มีปัญหา หรือว่าดูแล้วไม่ชัดเจนนะ บางคนเป็นนะครับ ก็ รอดูย้อนหลังได้ อ่ะ โหวตกันมาแล้วกันบ้าน สองข้อเหรอ โอ้ พร้อมใจกัน สองข้อ ครับ มีใครอยากได้มากกว่านี้ไหม เออ มี สามด้วย สองข้อ อ่ะ ส่วนใหญ่บอกมาเป็น สองข้อเนาะ เอาเป็น สองข้อก็ได้เนาะ กำลังดีนะครับ ใครที่อยาก ทำเพิ่มเติมก็ สามารถ ทำในแบบฝึกหัดเพิ่มได้นะ เปิดแบบฝึกหัดทำได้เลยนะครับ แต่ว่า อันนี้ให้ทำในสมุด ละกัน ข้อหนึ่ง เอาหลักแสนละกันเนาะ ครูดูโจทย์ปึ๊บ คุณครูเตรียมมาตั้งสิบห้าข้อเนี่ยเอาแค่สองข้อเอง เออ ไม่เป็นไรสองข้อก็ได้นะครับ กำลังดีเดี๋ยววิชาอื่นก็กันบ้านเยอะอยู่แล้วคุณครูเอาสองข้อพอนะครับ ต่อไปข้อสอง เอาเป็นหลักแสนกับหลักล้านเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ การบ้านสองข้อนะ เออ ทำนิดเดียวข้อหนึ่งมีห้าบรรทัดเองนะครับ สองข้อสองข้อ โอเคนะ รับทราบการบ้านนะ อ่ะ เราก็ทำในสมุดได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสมุดทำในกระดาษ เก็บไว้ก่อนอย่าให้หายนะ ทำในกระดาษแล้วก็ใส่แฟ้ม ทำเสร็จแล้ว อย่าลืมโพสต์ หรือว่าเพิ่มรูปลงไปในอัลบั้มนะครับ ของเราแต่ละคนในห้องนะ <coughs> ถ้าใครมีปัญหาอะไรสงสัย ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ นะครับ อ่ะ วันนี้คณิตศาสตร์ก็เจอกันประมาณนี้นะครับ ตอนเย็นชดเชย เดี๋ยวจะมีคลิปให้อีกคลิปหนึ่งนะ ตอนเย็นชดเชยก็จะมีคลิปให้นะครับ ไม่ต้องมาเจอกันสดนะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะครับ อ่ะ ไป บอกลากัน บ๊ายบายกันมา เออ เพื่อเป็นการรับทราบแล้ว เออ ใครที่พิมพ์แชทมาไม่น่ารักนะ เดี๋ยวจะโดนแบนอีกนะครับ เออ โดนแบนไปแล้วก็ยังไม่เข็ดหลาบเลยนะ เออ อ่ะ ไป บ๊ายบาย เจอกันคราวหน้านะจ๊ะ ไป โชคดีทุกคนนะครับ อย่าลืมทำการบ้านด้วย บ๊ายบาย เออ